สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Fix Camera ขอเสนอปัญหาเกี่ยวกับสาเหตุของกล้องเสียเนี่ยที่ส่งเข้ามาซ่อมเกินกว่า 50-60% เลย จะมาจากอาการนี้ดูที่ขั้วแบตเตอรี่นะฮะจะเห็นว่ามีคราบเกลือขาวๆเนี่ยเต็มเลย เกิดจากสนิม ตรงนี้คือขั้วแบตเตอรี่ที่ถอดออกมาแล้วนะครับ เตรียมจะเอามาขัดมาล้าง อันนี้ยังเบานะฮะที่มีหนักกว่านี้อีกเยอะมาก จนกระทั่งสนิมกินจนผุจนเนื้อโลหะขาดไปเลยก็มี แต่ขนาดนั้นไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ จะดูยากไปหน่อย นี่นะครับ แล้วก็จะไหลตามสายไฟในก้อนแบตเตอรี่เนี่ยศึกษาธรรมชาติของแบตเตอรี่ก่อน โดยเฉพาะแบตเตอรี่รุ่นเก่าๆที่เป็นแบบ mercury จะเป็นประหลอด มันจะมี สารที่เป็นกรดไหลออกมาจากในก้อนแบตเตอรี่ ถ้าไม่ไหลออกมาในรูปแบบของของเหลว ก็จะระเหยออกมาในรูปของก๊าซ แต่ว่าก็จะมีค่าความเป็นกรดสูง ก็จะมาทำลายขั้ว วงจรต่างๆ แล้วก็ไหลซึมเข้าไป ตามสายไฟ สายไฟพวกนี้นะครับ จะเห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะตัดต่อปอกเข้าไปแล้วปอกใหม่แล้ว แต่ กรดที่มันไหลซึมเข้าไปข้างในเนี่ย บางทีมันไหลขึ้นไปจนถึงแผงวงจรด้านบนเลยก็มี ต้องเปลี่ยนนะ ต้องรื้อทั้งกล้องเลย แล้วก็เปลี่ยนสายทั้งเส้นเลย เดินสายใหม่เลย แต่การจะพิจารณาเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเราต้องวัดความต้านทานภายในสายก่อน ถ้าความต้านทานภายในสายปอกสายไปพอสมควรแล้วยังความต้านทานสูงอยู่ เราก็จะเปลี่ยนทั้งเส้นเลยเพื่อความปลอดภัยเนี่ยฮะ มันจะ ซึมมาถึงตรงนี้เลยจะเป็นเขียวๆตรงนี้นะครับ มีเช็ดออกไปบ้างแล้ว อันนี้ถ้าเป็นกล้องไฟฟ้าเนี่ย มันจะออกอาการโดยการไม่ทำงานเลย ใช้การไม่ได้กดชัตเตอร์ไม่ลง แต่ถ้าเป็นกล้องที่เป็นกลไกอย่างพวกนี้ ชัตเตอร์ทำงานด้วยกลไก แต่ว่าใช้แบตเตอรี่ในส่วนของเครื่องวัดแสงอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นแบบนี้เครื่องวัดแสงก็จะไม่ทำงานแล้ว เพราะว่า ขั้วตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าขั้วตรงนี้เนี่ยหมดสภาพแล้ว เป็นสนิมสะกิดนิดเดียวน่าจะหลุดแล้วสายขั้วบวกที่เข้าวัดแสงนี่นะครับ แล้วก็บริเวณ ตรงนี้ ก็เป็นสนิมเขียวๆขึ้นเต็มไปหมดเลย อันนี้แหละครับมาจากพวกไอน้ำกรดหรือว่าน้ำกรดที่ไหลจาก ก้อนแบตเตอรี่เข้ามา สมัยนี้ยังดีนะใช้เป็นพวก alkaline สมัยก่อนเนี่ย กล้องยุคก่อนๆยุค 60 70 เนี่ยสมัยนั้นยังไม่มีแบตเตอรี่แบบ alkaline ก็จะใช้ แบบอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าข้างในจะเป็น mercury เป็นประหลอดเป็นกรดซะเยอะเลย เสียหายกันมาเยอะด้วยสาเหตุของแบตเตอรี่ อย่างอันเนี้ย ก็คงต้องเปลี่ยนสายทั้งเส้นเลย เพราะว่าลองวัดความต้านทานของ สายดูแล้วความต้านทานสูง ต้องรื้อมาเปลี่ยนทั้งเส้น แต่อันนี้ลูกค้าหรือว่าเจ้าของไม่ค่อยได้ตกใจเท่าไหร่ เพราะว่า ชัตเตอร์มันทำงานด้วยกลไก มันยังกดได้ทำงานได้ ถ้าเป็นรุ่นที่ชัตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็จะรู้เลยนะครับว่า มันทำงานอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ใช่เฉพาะกล้องที่ใช้ถ่านแบบนี้ แม้แต่กล้องที่ใช้แบตแบบ 2A 3A ก็มีปัญหาเข้ามาบ่อยๆเหมือนกัน ประมาณอย่างรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นกล้องที่เป็นที่นิยมในตลาดกล้องฟิล์มปัจจุบันเหมือนกัน เป็น Minolta Hi-Matic AF เป็นยุคแรกๆของตระกูล auto focus หลังจากเมื่อก่อนนี้เป็น Hi-Matic อะไรต่ออะไร Hi-Matic E อะไรเนี่ย อันนี้ครับเกิดเห็นไหมฮะคราบน้ำกรดจากแบตเตอรี่เนี่ยเต็มเลย ยังไม่รวมถึงข้างในขั้วข้างในนะ ซึ่งมันจะเข้าไปทำลายแผงวงจร นี่ขนาดด้านล่างยังเยอะขนาดนี้ ถ้าด้านบนเยอะกว่านี้แน่นอน ก็มาให้ดูกันไว้ว่าปัญหามันมาจากตรงนี้เยอะ วิธีแก้ปัญหาดีกว่าการส่งมาซ่อมแน่นอนก็คือป้องกันไว้ก่อน ใช้แบตเตอรี่ที่มีคุณภาพยี่ห้อนิดนึง บางท่านเห็นว่าเอ้ยแบตตามร้าน 20 บาท ตามตลาดนัดมันก็ใช้ได้แผงหนึ่ง 20 บาทเองมี 10 ก้อนเลย แผงหนึ่ง 20 บาท แต่ว่าอัตราเสี่ยงมันก็สูง หรือว่าถ้าไปซื้อแบตเตอรี่ 2A 3A แต่เป็นของที่เป็นแพ็คละ 10 บาท 15 บาท อะไรพวกนี้มาก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกัน ใช้ที่มียี่ห้อนิดหนึ่งอันนี้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะแบตมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพแค่ไหน มันก็มีโอกาสที่จะมีไอน้ำกรดไอระเหยออกมาทั้งสิ้น วิธีแก้ที่ดีที่ยั่งยืนก็คือถอดแบตเตอรี่ออกมาเก็บไว้ต่างหาก หลังจากเลิกใช้งานกล้อง หรือว่าคิดว่าจะไม่ได้ใช้งานกล้องในระยะยาวๆหลายๆวันไปทริปกลับมาแล้วก็ถอดแบตเก็บไปเลยทำให้เป็นนิสัยเลย แยกเอาไว้เลย แล้วก็อาจจะใส่ถุงซิปติดไว้กับตัวกล้องป้องกันการลืมอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็นกล้องฟิล์มเนี่ยถ้าเป็นกล้องฟิล์มสมัยก่อนผมจะนิยมใส่ถุงซิปเล็กๆ แล้วก็ใส่ไว้ในนี้เลย ใส่ไว้ตาม chamber ตามอะไรในนี้เลย แล้วก็เราก็จะไม่ลืมแน่นอนไปไหนก็ติดไปด้วยเปิดฝาจะมาใส่ฟิล์มก็เจอแบตเตอรี่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นแบตก้อนใหญ่ใช้ 2A ก็อาจจะใส่ถุงพลาสติก ใส่ไว้ในซองพกกล้องเลยก็ได้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องถอดทุกครั้งที่เลิกใช้งานถึงขนาดนั้นนะฮะ ถ้าในทริปเรายังเดินทางอยู่ไป 3 วัน 4 วันก็ใส่ไว้ตลอดนะครับ ไม่ต้องถอดก็ได้ กลับมาแล้วหยุดยาวๆ เลิกใช้งานอีกไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ใช้อีกอะไรเนี่ยก็ควรจะถอดช่วยให้กล้องเราลดความเสียหายจากเรื่องพวกนี้ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวอยู่กับเรานานๆตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ จากร้าน Fix Camera ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ